สวัสดีนักศึกษาที่น่ารักทุกคนเนาะก็เรากำลังอยู่ในเรื่อง Acid Base ของเคมีอินทรีย์อยู่นะ ทีนี้เรามาถึง EP ที่ 5 แล้วนะ เป็นการที่เราเรียน เอฟเฟกต์ สุดท้ายนะ ที่ใช้อธิบาย ความเป็นกรดของสารอินทรีย์นะ เอฟเฟกต์ตัวสุดท้ายก็คือเรียกว่า Hybridization โอเคนะ ทีนี้มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เด็กๆ พวกสาร ไฮโดรคาร์บอนที่เป็นอัลเคน อัลคีน อัลไคน์ พวกเนี้ยก็สามารถระบุความเป็นกรดได้เหมือนกัน โอเคนะ ทีนี้ในรูปเนี้ยนักศึกษาจะเห็นว่าอาจารย์โชว์ให้ละ อัลไคน์เนี่ยเป็นกรดที่ strong ที่สุด ทีนี้เอา ถ้าเปรียบเทียบกันนะ มันจะเปรียบเทียบได้เฉพาะไฮโดรคาร์บอนด้วยกันนะ อยู่ดี ถ้าสมมตินักศึกษาเอาอัลเคนเนี่ยไปเปรียบเทียบกับ carboxylic acid อย่างเงี้ย acid อย่างเงี้ย ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเป็น acid ถูกไหม carboxylic acid ก็จะเป็นกรดที่แรงกว่าอยู่แล้ว อันนี้นักศึกษาเข้าใจถูกไหม แต่ทีนี้ถ้ามันเป็นอัลเคน อัลคีน อัลไคน์อย่างเงี้ย เราจะเปรียบเทียบความเป็นกรดยังไง ถูกไหม แต่ในจากอาจารย์ค้นค่าจริงมาให้ละ ถ้าเรียงลำดับจากค่า pKa เนี่ย อัลไคน์จะเป็นกรดที่ strong ที่สุด แล้วอัลเคนเนี่ยจะเป็นกรดที่ weak ที่สุด นักศึกษาลองทายซิว่าเป็นเพราะอะไร ลองคิดก่อน ลองคิดก่อนนะ ลองคิดให้ถึงที่สุดก่อน บางคนบอกว่าอาจารย์หนูลองเขียนละ เขียนคู่เบสก็แล้วคิดแล้วอย่าก้มมองนะ อย่าแอบมองสไลด์ถัดไปนะ มันจะเห็นคำตอบหมดเลย เวลาเรียนกับอาจารย์ต้องตามองตามที่บอกนะ แล้วลองคิดดูเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะอะไร ได้ไหมเอ่ย เด็กๆ ทีนี้ เราลองทำตาม concept นะ ถ้าเจออะไรที่ยากลองทำตาม concept เขียนคู่เบสของมันก่อน เขียนคู่เบสของสารแต่ละตัวก่อนเลย ดึงโปรตอนออกเลย ดึงโปรตอนออก ปุ๊บ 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 ได้แบบนี้ ภาพนี้มันดันเฉลยไปแล้วเนาะ เด็กๆ จริงๆแล้วเนี่ย การที่ ถ้าอัลไคน์ตัวนี้เป็นกรดมากที่สุดเนี่ย ก็แสดงว่าคู่เบสตัวเนี้ย คู่เบสของอัลไคน์เนี่ย ก็หมายความว่าเสถียรที่สุด ถูกไหม ทีนี้นักศึกษาจะเห็นว่าคาร์บอนตัวเนี้ยอยู่บน sp hybrid orbital ถูกไหม คาร์บอนประจุลบอันเนี้ยอยู่บน sp2 hybrid orbital ถูกไหม ยังจำได้อยู่ไหมเอ่ย ตรงนี้ จำได้อยู่ไหม บางคนบอก อาจารย์หนูจำไม่ได้แล้ว ไฮบริดอะไร นี่เด็ก อันเนี้ย ถ้า หนูเคยเรียนมาแล้วในประมาณ ปี 1 ปี 2อะนะ ประมาณปี 1 ปี 2 นะ เด็กๆจำได้อยู่ไหมว่าถ้าสมมุติ ตัวนี้ คาร์บอนตัวนี้ ถ้ามันเป็นแบบนี้นะ คาร์บอนตัวเนี้ย เป็น sp hybrid orbital ถูกไหม แต่ถ้าเอา double bond นะ อาจารย์เขียน double bond ให้ดูนะ ตึ๊บ ตึ๊บ ดูนะ เวลานับนะ นับแบบนี้ 1 2 3 ถูกไหม 3 S 1 ตัว P อีก 2 ตัว ใช่ไหม 2 บวก 1 เป็น 3 คาร์บอนตัวนี้เป็น sp2 ถูกไหม ทีนี้ถ้าคาร์บอนตัวนี้ล่ะ คาร์บอนตัวนี้ อุ้ย ที่น่าจะไม่พอ อาจารย์เขียนตรงนี้นะ อันนี้ทวนให้นะ อันนี้เป็นของเก่านะ ไม่ใช่ของใหม่นะ อันนี้ก็เป็น CN3 พิจารณาคาร์บอนตัวนี้ตัวเดียวนะ นักศึกษาก็จะเห็นว่า นับ 1 นับบอน 1 2 3 4 ถูกไหม คาร์บอนนี้เป็น sp3 ถูกไหม sp3 นะ ไม่ใช่ sp4 นะ เพราะ3บวก1นี่ไง ใช้ p 3 ตัว ใช้ s 1 ตัว 3บวก1เป็น 4 ตรงนี้โอเคนะ กลับไปทวนนะ ถ้าจำไม่ได้กลับไปทวนนะ ทีนี้บางคนก็จะบอกว่า กลับมานะ เด็กๆเด็กๆก็จะเห็นว่าคาร์บอนในอัลไคน์เนี่ย ประจุลบอยู่บน sp hybrid orbital ถูกไหม แต่ตัวอัลคีนเนี่ย คู่เบสของอัลคีนเนี่ย ประจุลบอยู่บน sp2 ถูกไหม ส่วนอัลไคน์เนี่ย ประจุลบอยู่บน sp3 hybrid carbon ตัวเนี้ย ถูกไหม นักศึกษาจะเห็นว่า อัลไคน์เนี่ย ประจุลบที่อยู่บนคาร์บอนอัลไคน์เนี่ย ก็จะมี S character ถึง 50% เด็กๆเนี่ย สมมติ 100อ่ะ 100เนี่ย แบ่งเป็น S 50 แบ่งเป็น P 50 ถูกไหม นี่ไง sp hybrid orbital ก็หมายความว่าใน orbital เนี้ยมี S อยู่ 50% แล้วก็มี P อีก 50% เท่านั้นเอง คำว่า S character ก็เดี๋ยวจะพูดถัดไปนะ ก็หมายความว่าอันเนี้ย คาร์บอนตัวเนี้ยมี S character อยู่ 50% ส่วนคาร์บอนตัวนี้ เด็กๆเป็น sp2 hybrid orbital ถูกไหม 2บวก1เป็น 3 ถูกไหม 100 ตั้งหารด้วย 3 ก็จะได้ประมาณ 33% ถูกไหม มี S 33% มี P อีก 33 แล้วก็มี คือมี P อยู่ 2 ตัว ถูกไหม ใช้ 66% S orbital เนี่ย ใช้ 33 ถูกไหม นั่นหมายความว่าคาร์บอนตัวเนี้ยมี S character ถึง 33% และอันสุดท้ายหาร 4 ถูกไหม 100 หาร 4 ก็คือ มี S character อยู่ 25% นักศึกษาจะเห็นว่ายิ่ง S character เพิ่มสูงขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้นะก็จะทำให้ความเสถียรของคู่เบสเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นด้วยเช่นกัน ถูกไหมถูกไหมนี่ไง S character เยอะๆเนี่ยความเสถียรของคู่เบสเนี่ยก็จะสูงตามไปด้วยนักศึกษาลองทายซิเป็นเพราะอะไรทำไม S character เยอะ ประจุลบเนี่ยถึงได้รับความเสถียร คิดดูก่อนเพราะอะไรนักศึกษาคิดว่าเป็นเพราะอะไร เด็กๆการที่ S character เยอะเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวอาจารย์ย้ายตัวเองขึ้นมา การที่ S character เยอะเนี่ยอาจารย์เขียนไว้ตรงนี้ว่ามันจะ stabilize ประจุลบได้ดีสาเหตุเนื่องจากว่าดูนะเอา ประจุลบอันนี้อยู่บน อัลไคน์เนี่ยมี S character ถึง 50% ถูกไหม S character เนี่ยนั่นหมายความว่า ในออร์บิทัลเนี้ยมีความเป็นใช้ S orbital ถึง 50% ถูกไหมเด็กๆ S orbital เราจินตนาการว่านักเคมีบอกว่า S orbital เนี่ยเป็นอะไรที่อยู่ใกล้นิวเคลียสมากถูกไหม เด็กๆตอบก่อนในนิวเคลียสมีประจุอะไรอยู่ ในนิวเคลียสมีโปรตอนที่มีประจุบวกอยู่ถูกไหมถูกไหมนั่นหมายความว่าถ้ามี S character มากเนี่ยก็คือมันจะช่วย stabilize ประจุลบได้ดีเพราะ ในนิวเคลียสเนี่ย มีประจุบวกโปรตอนประจุบวกอยู่ถูกไหม ถูกไหมเอ่ยเพราะเราจินตนาการว่า S orbital เนี่ยเป็นทรงกลมมันเป็นอะไรที่อยู่ใกล้นิวเคลียสมากกว่าถูกไหมมากกว่า p orbital ถูกไหมเพราะฉะนั้นยิ่ง S character มากเนี่ยก็จะยิ่ง stabilize ประจุลบได้ดีถูกไหมเอ่ยถูกไหมนี่คือเหตุผลจริงๆเลยถูกไหมประจุลบS character มากก็จะ stabilize ประจุลบได้ดีจึงเป็นเหตุผลว่าทำไม ประจุลบของอัลไคน์จึงเสถียรกว่าลบบน sp2 ถูกไหมและลบบน sp2 เนี่ยเสถียรกว่าลบบน sp3 hybrid orbital ถูกไหมจึงทำให้อัลไคน์เนี่ยอัลไคน์ตัวเนี้ยเป็นกรดที่แรงกว่าอัลคีนและอัลคีนก็เป็นกรดที่แรงกว่าอัลเคนตามลำดับนั่นเอง พูดอย่างนี้น่าจะพอได้เนาะพอได้นะอ่ะเด็กๆไหน ถ้าใครเสร็จแล้วนะลองดูแบบฝึกหัดข้อนี้ เด็กๆข้อแบบฝึกหัดข้อนี้เนี่ยบอกว่า ให้ตอบว่าไฮโดรเจนตรงไหนเนี่ยเป็นmore acidic มากกว่ากันก็คือเป็นกรดมากกว่ากัน ให้ลองเขียนคู่เบสนั้นนะแล้วก็หาด้วยว่าคู่เบสไหน เป็นคู่เบสที่เสถียรกว่ากันและให้เหตุผลสั้นๆไว้ด้วยนะส่วนข้อ B เด็กๆข้อ B ก็ทำเหมือนกันเลยนะทำเหมือนกันเลย ลองใช้เวลาประมาณ2นาทีนะลองทำ2ข้อนะ โอเคนะ สำหรับแบบฝึกหัดข้อนี้นะ เด็กๆ ข้อนี้ถามว่าตัวไหน ข้อแรกถามว่าไฮโดรเจนตัวไหนเป็นกรดมากกว่ากัน ทีนี้ถ้าใน EP ก่อนๆเนี่ย ก็จะบอกว่า อ๋อ ดึงปุ๊บ ประจุลบอยู่บน ดึงโปรตอนปุ๊บ ประจุลบอยู่บน EN สูงเนี่ย อ๋อ โปรตอนนั้นเป็นกรดทันที แต่ทีนี้บางคนบอก อาจารย์มันเป็นคาร์บอนตัวเดียวกันอะจะดูยังไง เด็กๆ concept ง่ายๆ ดึงโปรตอนออกปุ๊บ ประจุลบอยู่บน อะตอมไหนที่เสถียรกว่า อันนั้นน่ะ โปรตอนนั้นเป็นกรดที่แรงกว่า นี่เด็กมองง่ายๆ ความจริงเอาข้อ1เรียงขึ้นมาก่อนเนี่ยอาจจะผิดนิดนึง ถ้าอย่างนั้น นักศึกษาลองเขียนคู่เบสก่อน คู่เบสตัวนี้นะ เมื่อดึงโปรตอนออกปุ๊บเดี๋ยวอาจารย์ลองดึงโปรตอนให้ดูนะ บางคนงงว่าดึงยังไง นี่ไง พอดึงโปรตอนออกปุ๊บ นี่ไงทุกคนได้แบบนี้ ถูกไหม ตัวนี้ดึงโปรตอนออกปุ๊บ นี่เด็กจะเห็นว่า ประจุลบเนี่ยอยู่บน sp3 ถูกไหม แต่อันนี้อยู่บน sp hybrid orbital ถูกไหม อันนี้มี s character ถึง 50% ถูกไหม แต่อันนี้มีแค่ 25% ถูกไหม พอดึงโปรตอนออกปุ๊บ ประจุลบอยู่บน เนี่ยครับ เนี่ยไอ้คู่เบสเนี่ยมันเสถียรกว่า ถูกไหม พอเสถียรกว่าปุ๊บ อ๋อ โปรตอนตัวนี้จึงเป็นกรดที่แรงกว่าตัวนี้นั่นเอง ถูกไหม ถ้าถามว่าคู่เบสไหนเสถียร อ๋อ ก็ตัวนี้แหละเสถียร ถูกไหม ได้ไหมเอ่ย ข้อแรก ทีนี้มาดูข้อ B bird ถัดมา ข้อ B bird อันนี้ทำเหมือนเดิมเลย ทำเหมือนเดิมเลย บางคนเริ่มมองปุ๊บรู้ละ ตอบข้อไหน ตอบข้อไหนเอ่ย ตอบข้อนี้ ตัวนี้เป็นกรดที่แรงกว่า เพราะเมื่อดึงไฮโดรเจนออกปุ๊บ นักศึกษาจะเห็นว่า ประจุลบ อยู่บนนี้ อยู่บน sp2 แต่อันนี้เมื่อดึงโปรตอนออกปุ๊บ ประจุลบอยู่บน sp3 ใช่ไหม แต่นี้อยู่บน sp2 ตัวนี้ฝั่งนี้ S character มากกว่า จึง stabilize ประจุลบได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นโปรตอนตัวนี้จึงเป็นกรดที่แรงกว่า และคู่เบสนี้ก็เสถียรกว่านั่นเอง ถูกไหม เพราะ S character เยอะกว่า ตัวนี้เป็น sp2 นะ ถูกไหม นี่ไง 1 2 3 sp2 นี่คาร์บอนนี่ sp2 1 2 3 4 sp3 ถูกไหม ถูกไหมเอ่ย ไม่ยากเลย ถูกไหม เรื่องกรด เรื่องใช้ hybridization determine ความเป็นกรดเบสเนี่ย ไม่ยากเลย ถูกไหม โอเคนะ พอได้นะ เอาล่ะเด็กๆ ทีนี้เราก็ จะมาสรุปให้ฟังนะในทั้ง 4 เอฟเฟกต์นะที่เราเรียนไปเพื่ออธิบายความเสถียรของคู่เบสของกรดต่างๆเนาะ ในคอนเซปต์ก็คือว่าเราจะดูว่า กรดตัวไหนแรงกว่ากันเนี่ยเราจะดูคู่เบสของมันถูกไหมถ้าคู่เบสนั้นเนี่ย เสถียรกว่ากรดตัวนั้นก็จะแรงกว่าถูกไหมทีนี้เราก็จะมี 4 เอฟเฟกต์ที่ใช้อธิบายคู่เบส ปัจจัยแรกก็คือ element effect เด็กๆ element effect จะแบ่งเป็น 2 แบบนะ ถ้าเป็นธาตุใน period เดียวกันเนี่ยให้ดูค่า EN ถูกไหมอันไหน EN สูงกว่า อันนั้น stabilize ประจุลบได้ดีกว่าถูกไหมแต่ถ้าเป็นธาตุในคอลัมน์เดียวกัน ในคอลัมน์เดียวกันแบบนี้ให้ดูขนาดของประจุลบนั้นน่ะเช่นไอโอไดด์ลบเนี่ยไอโอไดด์ลบเนี่ยขนาดมันใหญ่กว่าฟลูออไรด์ลบถูกไหมฟลูออไรด์ลบ เพราะฉะนั้น ไอโอไดด์ลบเนี่ยเสถียรกว่าคู่เบสของ HI เสถียรกว่า เพราะฉะนั้น HI จึงเป็นกรดที่แรงกว่าเท่านั้นเองถูกไหม เอฟเฟกที่ 2 ก็คือ inductive effect ก็คือดูว่าถ้าในโมเลกุลเนี่ยมี electronegative อะตอมมาเกาะเนี่ยก็จะช่วย stabilize ประจุลบที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยได้ดีนะ ส่วนอันที่3เนี่ยก็คือ resonance effect นะก็คือดูว่าประจุลบที่เกิดขึ้นเนี่ยคู่เบสที่เกิดที่เราเขียนขึ้นมาเนี่ย มันสามารถเกิด resonance ได้ไหมถ้าเกิด resonance ได้เสถียรกว่าแน่นอนเสถียรกว่ากรณีที่เขียนไม่ได้ถูกไหม ทีนี้เด็กๆบางคนจะถามว่าอาจารย์ระหว่าง resonance effect กับ inductive effect อันไหนมีผลมากกว่ากัน ต้อง resonance effect จะมีผลมากกว่าถูกไหมเพราะว่าลองจินตนาการว่า resonance effect เนี่ยอิเล็กตรอนเนี่ยมัน move ไปเลยถูกไหมแต่ inductive effect เนี่ยมันดึงอิเล็กตรอนผ่านไอตัว sigma bond ผ่านพันธะเดี่ยวมันดึงอิเล็กตรอน density นะ มันดึงอิเล็กตรอน density นะแต่ resonance เนี่ยอิเล็กตรอนมันเคลื่อนไปเลยถูกไหมมันเคลื่อนไปเลย และอันสุดท้ายนะก็เรื่อง hybridization effect นะยิ่ง S character เยอะก็จะ stabilize ประจุลบได้ดีโอเคนะก็จะมี4 effect ประมาณนี้ เด็กๆไหนเราลองใช้ความรู้ทั้งหมดที่มีเนี่ยลอง determine ว่าสารต่อไปเนี้ย ในแต่ละคู่ต่อไปเนี้ย A B C D เนี่ยตัวไหนเป็นกรดที่แรงกว่ากันและเพราะเหตุใด อาจารย์จะให้เวลาข้อนี้2นาทีเช่นเดิม ลองนะใช้ความรู้อันนี้ใช้ความรู้ทั้งหมดเลยนะใช้ความรู้ทั้งหมดที่เรียนมา4 เอฟเฟกต์เนี่ยในการ classify ให้ได้ว่าตัวไหนเป็นกรดที่แรงกว่ากันโอเคนะ เสร็จแล้วลองมาดูเฉลยข้อนี้กันนะ เด็กๆตัวไหนเป็นกรดที่แรงกว่ากันเหมาะ สำหรับข้อ A เรามาดูข้อ A กันก่อนนะอุ๊ย ไม่โฟกัส มาดูข้อ A กันก่อนนะเด็กๆอาจารย์เคยบอกแล้วเอฟเฟกต์ไหนนะที่เราใช้เป็นอันดับแรกๆในการ determine ความเสถียรของคู่เบส เอฟเฟกต์ไหนนะ resonance effect ถูกไหมเราใช้ resonance effect เป็นเรียกได้ว่านักเคมีใช้เยอะมาก resonance effect เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะใช้เยอะมากเลยนะมันเป็นเอฟเฟกต์ที่อธิบายความเสถียรได้ดีมาก นี่เลยตอบก่อนตัวไหนเกิด อาจารย์เขียนคู่เบสให้ดูก่อน ตอบก่อนสปีชีส์ไหนตัวนี้นะอาจารย์เขียนมาจากฝั่งนี้นะสปีชีส์ไหนเกิด resonance ได้ อาจารย์เคยบอกไปแล้วสปีชีส์ที่เกิด resonance ได้เมื่อมีประจุลบและข้างเคียงมี double bond มีพันธะพายตัวนั้นเกิด resonance ได้แน่นอนถูกไหมเพราะฉะนั้นเด็กๆตัวนี้เป็นกรดที่แรงกว่าเพราะคู่เบสนี้เสถียรกว่าเสถียรเนื่องจาก เกิด resonance ได้ถูกไหมคู่เบสของมันเนี่ยเกิด resonance ได้แบบนี้ แบบนี้ถูกไหมเอ่ยได้ไหม ได้ไหมตอบตัวที่2นะอันนี้อาจารย์กั้นไว้ให้นะ กั้นไว้อันนี้เป็นโจทย์นะนี่เป็นวิธีทำนะ ดูข้อ B bird ไหนเด็กๆตัวไหนเป็นกรดที่แรงกว่ากัน อาจารย์เฉลยกันนะข้อ B bird ตัวที่เป็นกรดที่แรงกว่าคือตัวนี้ บางคนบอกว่าทำไมล่ะทำไมล่ะ เด็กๆเมื่อเขียนคู่เบสดูนะ ตัวนี้นะเขียนคู่เบสเราดึงโปรตอนตำแหน่งนี้ออกนะเราดึงโปรตอนตำแหน่งนี้ออก ตัวนี้ นักศึกษาจะเห็นว่า ตัวนี้สามารถเกิด resonance ไปได้ทั้งตรงนี้และตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์เขียนโครงสร้าง resonance ให้ดูนะตัวแรกนะ เราเขียนก่อนนะฟึบ ฟึบ เขียนไปฝั่งนี้ก่อนนะ อุ๊ยอุ๊ยขอโทษขอโทษ อันนี้แค่ double bond นะเด็กๆอันนี้แค่ double bond นะ อันนี้ double bond นะ นี่โครงสร้างแรกนะ เสร็จปุ๊บเด็กๆมันก็สามารถ เกิดแบบนี้ได้อีก โอ้ได้ถึง3โครงสร้าง resonance เลยถูกไหม ถูกไหมเอ่ย สปีชีส์นี้มีถึง 3 โครงสร้าง resonance แล้วบางคนบอกว่าอาจารย์แล้วข้างบนและอีตัวข้างๆตัวนี้มันเกิด resonance ไปด้านข้างไม่ได้เหรอลองมาลองดูนะ เราลองเขียนเด็กเวลาเกิดปัญหาอะไรเนี่ยลองเขียนเลย ลองเขียน resonance เลยบางทีเนี่ย บางทีอาจารย์ก็ไม่รู้ถูกไหม บางทีเนี่ยอาจารย์ก็ไม่รู้ ถูกไหมลองเขียนดูนะปึ้ง ปึ้ง บางคนบอกว่าก็นี่ไงก็ตีลงมาอีกสิเนี่ยปึ้ง ปึ้งปึ้งอย่างงี้ใช่ไหม ไม่ใช่นะนักศึกษาไม่ใช่นะเด็กๆมัน resonance ได้แค่นี้มันไปอีกไม่ได้นะบางคนบอกว่านี่ไงก็เขียนมาอย่างนี้สิไม่ได้นะมันข้ามพันธะกันไม่ได้นะมันข้ามได้มากสุดได้แค่ตรงนี้ถูกไหมแต่มันเขียนมาไม่ได้ถูกไหมเดี๋ยวไอ้นี่ไงคาร์บอนจะเกิน octet ถูกไหมเขียนไม่ได้นะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันได้แค่2โครงสร้าง resonance แต่ข้างบนเนี่ยสารตัวเนี้ยมีถึง3โครงสร้าง resonance ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่เบสของตัวเนี้ยเสถียรกว่าเพราะมี3โครงสร้าง resonance แต่คู่เบสตัวเนี้ยมีเพียง2โครงสร้าง resonance ถูกไหมตัวนี้เลยเป็นกรดที่แรงกว่าเท่านั้นเองถูกไหมเอ่ย ไหนลองดูข้อ C เด็กๆข้อ C ง่ายไม่ยาก ดูปุ๊บตอบได้เลย ไหนตัวไหนเป็นกรดที่แรงกว่ากันตอบ ตัวนี้เป็นกรดที่แรงกว่าเพราะตัวนี้พอหลุดโปรตอนไปปุ๊บหลุดโปรตอนตรงนี้หลุดโปรตอนตรงนี้เพราะตัวนี้พอหลุดโปรตอนไปปุ๊บเกิด resonance ได้เกิด resonance อย่างไรดูนะ เมื่อเขียนคู่เบสของมันปุ๊บ ถูกไหมแต่ตัวนี้เมื่อเกิดเป็นลบปุ๊บเกิด resonance ได้ไหมอุ๊ยขอโทษเกิด resonance ได้ไหมเอ่ยเกิดไม่ได้ถูกไหมตัวนี้เลยเป็นกรดที่แย่ถูกไหมแต่ตัวนี้คู่เบสของมันอ่ะมี resonance effect ช่วยนะจึงเป็นกรดที่แรงถูกไหมทีเนี้ยตัวสุดท้ายสนุก เด็กๆฟีนอลอาจารย์เคยในบท resonance เนี่ยอาจารย์เคยเขียนโครงสร้าง resonance ให้ดูแล้วถูกไหมตัวฟีนอกไซด์เนี่ย ตัวฟีนอกไซด์ตัวนี้ ถูกไหมเฉลยให้ดูแล้วด้วยถูกไหมตัวนี้ก็มีโครงสร้าง resonance ถูกไหมแต่ เด็กๆแต่ตัวนี้ คำตอบนะเดี๋ยวตอบเฉลยกันนะคำตอบคือตัวนี้เป็นกรดที่แรงกว่าเพราะเนื่องจากนอกจากมี resonance effect แล้วเด็กๆยังมี inductive effect จากหมู่ nitro group ช่วย stabilize ประจุลบด้วย บางคนถามว่า มีอย่างไร เด็กๆดูนะ บางคนถามว่าอาจารย์ไม่เขียน resonance ให้ดูหรอ ไม่เด็กๆ เพราะเรา phenoxide anion เนี่ย เราเคยเขียนให้ดูในบท resonance แล้วนะ กลับไปดูนะ อ่ะเด็กๆประจุลบอยู่ตรงเนี้ยมันมี inductive effect ที่มาจากหมู่ไนโตรด้วย ถูกไหม มีทั้ง resonance และมีทั้ง inductive effect ช่วย stabilize ประจุลบที่อยู่ตรงนี้ ถูกไหม คู่เบสของสารตัวนี้จึงเสถียรกว่าฟีนอล เพราะฟีนอลเนี่ยไม่มี inductive effect ช่วย มีแค่ resonance effect แต่ตัวเนี้ยคู่เบสของมันเนี่ยมีทั้ง resonance และ inductive effect ช่วย stabilize ประจุลบ ถูกไหมเอ่ย คู่เบสของสารตัวเนี้ยจึงเสถียรกว่า จึงทำให้ตัวเนี้ยเป็นกรดที่แรงกว่าฟีนอลนั่นเอง โอเคไหมเอ่ย เด็กๆ เด็กๆ โดยรวมก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับการใช้ปัจจัยทั้ง 4 ปัจจัยในการทำนายความเป็นกรดนะสำหรับในหัวข้อถัดไปจะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเราติดตามกันนะสำหรับEP นี้ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ